เขามีปัญหาเรื่องมีผีเนี่ยวนเวียนอยู่ในร่างกายหลายสิบตัวจนวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มลุกลาม จนถึงขนาดข่มขืนเธอ ระหว่างที่เขาเข้าคุณอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมว่า
หนูรู้ค่ะว่ามีผีมาสิงมาแฝง
สลับกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่
มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้เลยล่ะคะ
มันเป็นความรู้สึกของหนูเลยค่ะ
ก็เห็นอยู่กับน้องเขา
อยู่กับน้อง ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายคืออย่างสมมุติว่าเรากินข้าว
ใช่หนูเทข้าวกินอย่างเงี้ย ที่คอนโด
ครับ
เสียงในที่ในตัวหนูนะ มากินดิ
บอกว่ามากินสิ
หนูก็บอกไม่ให้กิน <laughs> เมื่อเถียงกับมันไม่ให้กิน
ผมว่าตอนนี้เขาอยู่กับน้อง มายังไงคะ
ของจริง จริง มันมีคนนั่งกินข้างๆเขาจริงๆ
หนูรู้สึกไม่ดีเลยค่ะหนูรู้สึกเสียใจอะไรบางอย่าง
อ้าว
นั่นไงผู้หญิงร้องไห้ที่ว่า
นั่นไงที่เราบอกกันว่าร้องไห้
เสียใจยังไงครับ
หนูไม่รู้ รู้สึกขอโทษ หนูไม่อยากจะกลั่นแกล้งไม่อยากทำร้ายใครแล้วอะ